นะ สมมุติว่าแตนมันต่อยเอาเข้าให้นี่สัก 10 ตัวนี่ แทนที่จะไปเจ็บกับมันนั่นคืนมารู้ผู้รู้ว่าเจ็บ มันเศร้าเด้ ขาดจากกันปั๊บ ถ้าไม่ถี่มันก็คืนมาต่ออีกเจ็บขึ้นกว่าเก่า ถ้ารีบย้อนคืนมารู้ตัวผู้รู้ ผู้รู้ว่าเจ็บนี่มันอยู่ตรงไหน โอ้ นี่จิตนี่เป็นผู้เจ็บ ปวดขา ขามันสิปวดหยังขา พี่บักฮู้ว่าฮู้ว่าปวด พี่เป็นผู้ปวด ยามเฮาตายเขาไปเผาถิ่มกัน มันฮู้จัก มันก็พาแล่น โดดกองฟอนแล่นหนีตั๋ว พอสิมาเผาข่อยเฮ็ดหยังข่อยฮ้อน เท ตัวมันฮู้ว่าฮ้อนว่าเจ็บ มันแฮ่งแล่นหนีก่อนแต่เหิง แต่บ่ทันได้เผาคน กระแสแห่งวิญญาณน่ะ เพราะฉะนั้นวิญญาณังปริเยยัง วิญญาณนี้จะต้องรู้ยิ่งๆ คือรู้ตัวผู้รู้ ถ้ายังไม่เข้าใจชัดก็ไปซื้อเทป ความรู้พอดี ความรู้ที่พอดีสำหรับดับทุกข์ รู้มากมันดับทุกข์ไม่ได้ อันนี้มันรู้น้อยๆ คืนมารู้ผู้รู้ว่ารู้ว่าเจ็บ มันจะเกิดอาการแยก พรากจิตออกจากการเสวยเวทนาทางนอก กลับมารู้เวทนาตัวอยู่ในจริงๆ คือตัววิญญาณนี่มันเข้าไปยึดในเวทนานั่น พระพุทธเจ้าจะมีศัพท์คำหนึ่งท่านพูดว่า วิสังยุตโตนังเวเทติ สุขัญเจเวทนังเวทยมีติปชานติ วิสังยุตโตนังเวเทติ เมื่อเธอเสวยเวทนาอันเป็นสุข เธอก็ทราบชัด เมื่อเธอเสวยเวทนาว่าเป็นทุกข์ เธอก็ทราบชัดว่าเวทนานี้เป็นทุกข์ เธอพรากจิตออกจากการเสวยเวทนานั้น วิสังยุตโตนังเวเทติ ไม่ไปประกอบอยู่ตรงนู้น พรากมันออกมา วิสังยุต มันเซา มันหาย เพราะฉะนั้นพระอริยเจ้าสมัยก่อนๆ เมื่อท่านเจ็บไข้ได้ป่วยจริงๆ หนักๆ เข้านี่กลายเป็นเวลานาทีทองของท่าน ท่านไม่ได้สนใจกับอยู่กับยาดอก มีก็กิน ไม่มีก็จะรีบเอาความเจ็บไข้ได้ป่วยนี้แหละ มาเป็นเครื่องมือที่จะศึกษาเพื่อจะออกจากอาสวะที่มันดองมานานให้มันสิ้นไป